ติดตั้งเสาไฟฟ้าไว้ภายในบ้าน เพื่อที่จะเชื่อมโยงกับเสาไฟหลักข้างนอก อันนี้เราใช้เสาไฟเป็นมาตรฐานเลยนะคะ เป็นเสาไฟฟ้าเหมือนที่ทางการใช้ตามเส้นทางเลยนะคะ ซึ่งเสาไฟฟ้านี้จะสูงมาก เพื่อที่จะดึงสายไฟจากด้านนอก แล้วเราก็จะเชื่อมต่อมาภายในตัวบริเวณบ้านของเรานั่นเอง ถ้าเราจะเชื่อมโยงสายไฟหลักนะคะ จากด้านนอกโยงมาถึงตัวบ้าน มันก็จะความสูงจะไม่ได้ระดับนะคะ นี่คือเสาไฟจากด้านในตัวบ้านนะคะ อีกหนึ่งเสา แล้วจังจะใช้สองเสานะคะ เสาแรกเมื่อกี้อยู่มุมของกำแพงด้านหน้าบ้านนะคะ เชื่อมโยงกับสายไฟหลักจากด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะ เสาไฟแรกเชื่อมโยงจากสายไฟหลักจากด้านนอกตรงนู้นเลยนะคะ ส่วนเสาไฟด้านในเสาที่สองนี้ ก็จะเชื่อมโยงจากเสาไฟแรกมาในมาที่เสานี้นะคะ เนี่ยค่ะ กำลังต่อสายไฟนะคะ ต่อสายสายไฟที่เสานี้ แล้วเสานี้เราก็จะเชื่อมโยงมาต่อสายไฟในบ้านนะคะ จากตัวด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยค่ะ จะต่อสายไฟในจุดนี้ และจะติดตั้งคัทเอาท์ไว้ที่เสาไฟตัวนี้ เพื่อเซฟความปลอดภัยในการใช้งาน